สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับ มาสรุปล่าง ประจำช่อง นะครับแอดทร นักคำนวณให้สมาชิกได้รับชมกันงวดที่ผ่านมาฟัน9ตัวเดียวเลยสรุปล่างนะครับ จับ 91 92 93นะครับเลยไป95 จับรูดหมดทุกตัว 94 ไม่ได้จับฮะผมคิดว่า 94 49 นี่มันไม่เคยออกสักทีหนึ่งนะครับก็หลุดเลยนะครับแต่วิ่งล่างนี่เข้าเต็มๆเลย9ตัวเดียวงวดนี้ก็จะเป็นเลขเด่นนะครับแล้วก็น้อยชุดด้วยนะครับงวดนี้แค่6ชุดเองนะฮะ6ชุดจาก6ชุดนี้ผมจะนำอันนี้ชุดเต็มแค่6ชุดนะครับผมจะนำจาก6ชุด เอาไปสรุป ในบินเดียวกัน วันหวยออกนะครับทั้ง3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างให้อีกครั้งหนึ่งอันนี้จะเป็นชุดเต็ม6ชุดนะครับ พร้อมตัวเจาะเด่นให้ในคลิปนี้ด้วยนะครับ เด่นสุดล่างนะฮะ2ตัวมา1ตัวนะ ก่อนที่จะเข้าไปดูชุดสรุปกันนะครับสมาชิกนะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทรได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยก็แล้วกัน มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ทุกสูตรทุกข้อมูลที่ผมนำลงมาให้สมาชิกได้รับชมกันรวมทั้งชุดสรุปนี้ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สมาชิกต้องแยกแยะเอาเองนะครับถ้าชอบ ตัวเลข ก็ค่อยจัดนะฮะถ้าไม่ชอบมองผ่านมาดูคัดเน้นๆสรุปล่างให้ใน คลิปนี้กันก่อนนะครับ มาดูฮะเด่นสุดเลยล่างงวดนี้ นะ ผมใช้สูตรนี้ ไปเทียบชนกับอีกหลายๆสูตรนะครับ มาดูฮะงวดแรกนะครับแบบคู่คี่นะเด่นล่างนะครับงวดแรกสูตรได้เลขคี่นะ3กับ5ประดอก3 1นะครับมาได้ทุกหลักนะครับ งวดนี้2ตัวนี้ผม จะจับเด่นแค่ตัวเดียวนะครับ10ฮะมา10ออก3 1นะครับเพราะมันเลขเด่นตัวเดียวเนี่ยมันจะไปชนกับอีกสูตรหนึ่งด้วยนะครับ งวดต่อมาฮะสูตรเด่นคู่คี่เด่นล่างนะได้7กับ9พอออก8 9นะ9ก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่2นะ เอาต่อมางวดที่3ฮะสูตรได้เลขคี่ฮะ9กับ1พนออก2 1 1ก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่3ฮะ งวดต่อมางวดที่4ฮะสูตรได้เลขคู่6 8พนออก4 6ครับ6ก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่4เอางวดต่อมาฮะงวดที่5สูตรได้เลขคู่อีกฮะได้2กับ4ฮะพนออก2 8ก็มาที่เลข2ฮะ ที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่5มาได้ทุกหลัก2ตัวมา1ตัว งวดต่อมาฮะ เด่นล่าง2ตัวมา1ตัวเด่นสุดนะครับเอ้ยงวดที่ผ่านมานะ ได้9กับ1นะครับพนออก9 4ก็เลข9ฮะ มาที่หลัก10ล่างงวดที่ผ่านมา ก็ถูกเป็นงวดที่ สูตรนี้เดินยาวนะครับ ยาวกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวผมแจกสูตรแล้วสมาชิกลองไปย้อนดูว่ามันเข้ากี่งวดนะครับ งวดที่จะถึงนี้เด่นสุด2ตัวมา1ตัวล่างได้เลขตัวไหนนี่ครับวิธีทำง่ายๆเลยนะสมาชิกนะแคปสูตรไว้แล้วก็ไปลองย้อนดูว่ามันเข้ากี่งวดนะครับว่ามันเข้ากี่งวดจริงนะครับ วิธีทำนะครับนำหลัก แสนบวกกัน2ครั้ง นะ บวกหลักหมื่น1ครั้งแล้วก็บวกหลักพันอีก2ครั้งบวกกันตามนี้เลย นะ บวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรนี้นะฮะเด่นล่าง2ตัวมา1ตัวแม่นๆเลย นะครับบวกกันดู1 1ลงท้ายเลข2 2บวก9ลงท้ายเลข1 1บวก9ลงท้ายเลข0 0บวก9ก็ได้เลข9ครับตำแหน่งแรกนะครับ9บวกเพิ่มไป2ก็ได้เลข1งวดนี้ได้9กับ1นะครับที่ <coughs> เด่นล่างนะครับที่เด่นล่าง ผม9กับ1นี้ผมขอใช้ตัวเดียวฮะ นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวไหนเดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูนะครับ ได้ตัวเดิมนะครับ9กับ1นะสมาชิกนะ9กับ1ชอบค่อยพิจารณาเอาถ้าไม่ชอบก็มองผ่านได้เลยนะครับ งวดประจำวันที่16ทับ9ทับ67รอลุ้นกันก็แล้วกันนะสมาชิกนะ ระหว่าง9กับ1จะมาสักตัวไหมทีนี้9กับ1เนี่ย มันจะไปชนกันกับสูตรไหนมั่ง อันนี้สูตรงวดที่ผ่านมานะครับอันนี้สูตรเก่านะ ผมจับเทียบชนให้2สูตรมันชนกันที่เลข9ก็มาหลัก10งวดนี้ไม่ชนนะครับ3กับ7 3กับ7นี้ก็จะมีในชุดสรุปผมจะจับด้วยคู่1ชุด1ก็เอาตามสูตรเก่าไปด้วยนะ3 7 นี่ฮะสูตรนี้ นะฮะ สูตรเก่าเหมือนกันหลังจากหลุดลงงวดแรกหลุดก็งวดที่2ก็มาเข้างวดนี้ได้0กับ1ฉะนั้นมันชนกันที่เลข1นะชนกันที่เลข1แล้วนะฮะสมาชิกนะ <coughs> สองสูตรแล้วสูตรเก่ากับสูตรใหม่อันนี้เลข3นะอันนี้ก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกัน อันนี้เป็นชุดที่2นะครับสูตรเก่า สูตรนี้ได้เลข3ก็จะมีเลข3ด้วยนะครับอันนี้7ก็ไปชนกันกับ3 7เมื่อกี้ด้วยนี่ฮะสูตรนี้ฮะที่ผมบอก <coughs> มันเป็นสูตรเก่า งวดที่ผ่านมานี่ฮะ อันนี้สูตรที่1มันมาชนกันเลข1ฉะนั้นผมขอฝันธงงวดนี้ ไปที่เลข1นั่นเองนะครับสมาชิกนะฝันธงไปที่เลข1ฮะอันนี้คู่ชุดฮะ5181ก็มีในชุดสรุปนะครับอ่ะตามนี้เลยนะครับ ฝันธงไปที่เลข1ลองเลข7นะครับสมาชิกนะตัวรองก็คือเลข7นั่นเองนะครับ <coughs> ตัวเด่นเดี๋ยวเขียนตัวเด่นก่อนเด้อสมาชิกเด้อ ครับ1ไปเลยฮะตัวรองก็คือเลข7นั่นเอง นะครับ วงกลมก่อนวงกลมก่อนนี่ก็ตัวเด็ดเลยนะครับเลข1งวดนี้ ล่าง นะครับถ้าชอบค่อยๆจัดเด้อสมาชิกนะส่วนตัวผมนี่ชอบเลยแต่มันไปติดดับอีกหลายท่าน นะตัวผมก็มีนะฮะ ไอ้ดับ7เนี่ยไอ้ดับ1เนี่ย ดับ1ล่างเนี่ย นะแต่มันชนเด่นผม ก็ต้องเลือกเอาฮะผมก็เลือกเด่นนะครับ อันนี้ตัวรองนะเลข7นี้เป็นตัวรอง นะครับ <coughs> ทีนี้มาจับคู่ให้สมาชิก ไหนล่ะบัญชีหนังหมาอยู่ไหน <laughs> ได้ทำได้ตัด อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับในสมุดสูตรผมนะครับ <coughs> ใครดับ ก็มองผ่านได้นะสมาชิกนะใครดับมองผ่านได้เด้อ จับคู่เลยฮะ ก็จะมีครับ31นะครับ51นะครับแล้วก็71นะครับ81 37แล้วก็57นะครับ ผมเด่นไปที่เลข1นะเด่นไปที่เลข1 4ชุดนี้ นะครับตัวรองก็คือ37กับ57นะแต่ ระวังฮะตัวนี้ฮะ 37นี้มันจะไปชนที่ นะครับ ผมกลัวจังเลยกลัวมันจะมา37นี่สมาชิกนะ แต่ผม จะเน้นสูตรนี้มากกว่า นะถึงมันจะติดดับผมลงจริงให้งวดที่ผ่านมาก็คือมันได้เลข1นะครับก็คือผมสรุปฟันธงไปที่เลข1ล่างนะครับ สูตรนี้มันจะไม่ชนกับตัวฟันธง ก็คือสูตรคู่ชุด ที่ผมลงให้นี่ฮะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเก่าอีกแต่มันไม่มีเลข1นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรเก่าแต่มันมีเลข1ใช่ไหมฮะ ผมก็ใช้สูตรนี้เป็นเลขเด่นแล้วก็ขอใช้สูตรนี้เป็นตัวรองสูตรที่2นี้ทีนี้ ตัวนี้ระวังให้ดีๆงวดที่ผ่านมาชนที่เลข9งวดนี้37ชุดเดียวเลยก็ ระวังตัวนี้ฮะ37แต่นะครับแต่ผมจะไปเน้นที่ ตัวนี้ฮะ51นะครับ31นะครับตัวนี้ก็ จับไว้หน่อยฮะ37แต่ผมไม่เน้นนะครับผมไปเน้นที่เลข1ก็คือผมเน้นไปที่2ชุดนี้ใครชอบ2ชุดนี้จัดเลยใครไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะสมาชิกนะ งวดประจำวันที่ 16 นะครับ/9/67 นะฮะรอลุ้นกันฮะช่องแอดทอนนะครับ นักคำนวณ นะเฮงเฮงปังปัง ทุกท่านก็แล้วกัน ถ้าชอบค่อยจัดถ้ามองขัดก็ มองผ่านได้เฮงเฮงปังปังครับขอบคุณครับ